Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook?
ไม่พอใจในการ ใช้ภาษาแบบ ที่คู่มือการเป็นอัศวินสอนไว้เหรอ
Leave it to me.
Leave it to me ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ได้รับเอมเบอร์ และเราก็จะในฐานะเอมเบอร์ผู้ใช้ธนูเธอ เปลี่ยนมาเป็นโอ้ กด R เข้า เฮ้ย เฮ้ยสะบัดไง เฮ้ยได้ว่ะสะบัดได้ว่ะ พิ้ว กด I ครั้งเพื่อออกอ๋อฮะ
So, suspicious travelers, what are you doing in Monstadt?
คลิกซ้ายค้าง อ้าว อ้าวนักเดินทางมาทำไมล่ะ
He got separated from his sister during a really, really long journey.
นายเทเรียสเขาพัด เหลืองกับน้องสาวในการเดินทาง
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
ฉันเป็นเพื่อนร่วม ทางของเขากำลังช่วยเขาหาน้องสาว
Oh, looking for your family?
อ๋อหาคนในครอบครัวนี่เอง
Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันทำงานเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ไปช่วยประกาศในเมืองนะ
What exactly is it you need to finish doing first?
งาน อะไรเหรอ
It's simple. You'll understand in a bit.
ง่ายๆเลยพวกเธอเห็นก็คงรู้นะ ฉันได้ดาบมาเป็นดาบเงินอ่ะเพราะฉะนั้น ในฐานะ ไป โอ้เอมเบอร์สีแดง เราเป็นไลเทเรียสอาวุธ เปลี่ยน อันนี้เราใช้ดาบ ดูเบดนี่แปลว่าอะไรอะดาบทื่อ Silver Sword เปลี่ยนเป็นดาบเงิน เปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยนไหม ภาพลักษณ์ เปลี่ยนนะ เฮ้ย ยิงแบบไม่เล็งก็ได้งั้นน่ะ โทษทีนะฉันห่วงของอะ
Bet you can't keep up with me!
มาแล้ว farmer มาแล้ว เฮ้ยเราต้อง ได้จริงด้วย โอ้โหได้เหล็กเก็บไว้ก่อนแล้วกันน่าจะมี quest เราคือตรงนั้น ต้องปีนขึ้นไป เปิดจุด warp
A hilichurl!
Hellcrow
Quick, get it!
คืออะไรอย่าให้พวกมันหนีไปทำไมขอเปิดจุด warp ก่อน คือตัวอะไรกัน อ๋อ มันไม่หนีหรอกมันกำลังจะสวนเราเนี่ยอ้าวตายเลยอ่ะ อ๋อไม่ เฮ้ยดูธนูนี่สกอน กด
These monsters have been getting too close to the city recently.
โอ้โหกดคลิก เลยได้ ช่วงนี้ monster พวก นี้เข้าใกล้
My task this time is to clear out their camp.
เมืองฮะ โอ้งั้นงานของเธอคงจะจบไปแล้วแหละ ฉันไปฟาร์มมาหมดแล้วอ่ะ งั้นเรา ฮู้ เฮ้ย ช่างมันนะ ช่างมันเถอะตีปกติดีกว่า โอเค แล้วก็ตัวข้างหลัง โอ้มันติดอะ มันติดอะนี่ไง เปิดกล่องโอ้ยกล่องใหญ่ด้วย เอาเข้าคาซี น
Nothing to it.
มาเรื่องง่ายๆแต่ว่า
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
คิดไม่ถึงเลยนะ ที่แท้เธอก็ไม่ใช่นัก เดินทางที่ไม่มีความสามารถ
Thanks for the backup. How'd it feel?
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้าง สบายสบาย
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
ว่าทำไม พวกฮิลเคอร์ ถึงโผล่มาแถวนี้กันน่ะ
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
พวกนี้ไม่ น่าจะมาทำรังแถว เมืองนะ
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ก็ใช่สิ มันต้องอยู่ในป่าลึกสิ
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently,
แต่ช่วงนี้มันมี Storm Terror ออก มาบ่อยๆ สวนผลไม้ มันก็ถูกทำลายไป
our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
ทางการอะไรวะ เนี่ยกูอ่าน ผิดหรือเปล่า
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุ มาคนก็ไปเจ็บเพราะ ฉะนั้นอัศวินต้องปกป้อง อ๋อ
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เอ๊ะมันเรามาเกี่ยวอะไรกับ monster วะ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่อ่ะวันนี้ ฉันก็ทำลายรังไปแล้ว ก็ยังโอเคอยู่ อ๋อ
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มาสิ อัศวินผู้ มีความรับผิดชอบจะไปส่งเข้าเมืองเอง ทำไมไม่ต้องส่งก่อนก็ได้ ขอเก็บของกัน ชึบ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 แอปเปิลแอปเปิลเอ้าแล้วไอที่เก็บตอนแรกไม่ใช่แอปเปิลอ่ะ ลงมาก่อนลงมาลงมาลงยังไงวะชิบหายละ กด X โอเค งั้นก็ต้อง ฮะ นี่คือพลังธาตุของเอมเบอร์ โอ้ย โอ้ระเบิดเวลาเหรอ แล้วเราให้ทำให้ระเบิดเลยยังไง หรือมันต้องรอไปเรื่อยๆอ่ะ เออรู้สึกสู้ไม่ได้ว่ะสลามพวกนี้มันเวล6อ่ะไปละ เฮ้ยไปทำ quest ดีกว่า quest หลักดีกว่าสู้ไม่ได้เว้ยจริงๆสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้เดี๋ยววะ ไปไหน ไปไหนเอาตายแล้ว เฮ้ยกอง คุ้มละ
No, we just happened to be passing by.
ตรงนั้น อะไรน่ะหอมจัง
What are you cooking?
อ้าวกดผิดอีกละ ช่างมันแล้วกันปล่อยไว้ตรงนี้
I'm the survival expert of the Adventurers Guild. Nice to meet you.
อ๋อลิน ไหนอ้าวเราจะเก็บแอปเปิลนะไม่นะ ลิน เธอทำเราคะ อ๋อไม่ใช่เครื่องฉันไม่ดีแต่เน็ตไม่ดี อ๋อโอเคแอปเปิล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  นี่เนี่ย ตรวจสอบอะไรวะตรวจสอบอะไรวะ เฮ้ยได้เห็ดกับน้องไก่ ลิน อ๋อเราคือปรุงอาหารงั้นคุยกับลิน คุยกับลิน
What should I cook next?
ไม่รู้เหมือนกัน
Oh, are you travelers from around here as well?
ถูกต้องเลย
No, we just happen to be passing by.
อ้าว ไม่ใช่เฉย
What are you cooking? Smells good!
I see. Welcome, travelers.
นักเดินทาง ยินดีต้อนรับนะ
I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild. As you can see,
เจ๋ง
eat before you go. The first rule in the Wilderness Survival Guide.
ไม่อะมันไม่มีหลอดอาหารไม่ต้องกินก็ได้ไปเถอะ
Picnic? Oh, Paimon just loves picnic!
ไม่ไพมอน2 เดือนมาเรากินแต่ปลา
My travel partner here is good at cooking as well.
อ๋อถ่อมตัวดีกว่า
That's okay. Let's see what you can do.
ไม่เป็นไร อ่ะไฟติดแล้วฉันขอดูฝีมือของเธอหน่อยสิอะไรเนี่ย
You won't get a lot of chances like this to learn from a survival expert.
แบบโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try making a chicken mushroom skewer for me.
Chicken mushroom อ๋อหม้อนั้นพังมาแล้วขอโทษ หม้อที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่เนี่ย เราต้องทำอะไรวะ เขาบอกให้เราทำอะไรนะ อันนี้ป่ะ mushroom chicken อ่ะอันนี้ไหน น่าจะใช่นะ เฮ้ย เฮ้ยง่ายว่ะ เสร็จแล้วอ่ะลิน นี่ quest รองใช่ไหมเพราะฉะนั้นส่ง quest แล้วจ้า ไหนอ่ะ คุยกับลิน ส่ง quest หน่อย
Is it done? Mmm,
หอมไม่เลวเลยเนี่ย
smells good. Let me try.
ขอลองนะกัน
Hmm. Mmm.
เสียงเคี้ยวสุดยอดไปเลย
Hmm.
Uh-oh.
เฮ้ยไพมอนไม่เกี่ยว
Now that's really tasty. You're indeed gifted.
ขอโทษนะแต่ถ้าสมมติแค่ไก่กับเห็ดเนี่ยชีวิตจริงผมก็ทำได้นะ
Paimon told you so.
บอกแล้วไพมอนบอกแล้ว
With your culinary skills, you should try more difficult dishes.
ด้วยฝีมือการทำอาหารของเธอเธอทำอาหารได้ยากกว่านี้อีกนะ ขอโทษนะแต่การทำไก่เสียบไม้เนี่ยมันยากตรงไหน
Oh, I've got some raw ingredients in my bag. Have them in return for this meal.
อ๋อส่ง quest ได้รับ
Can we really have them?
อาหารคืน
Won't you run out of ingredients?
เธอจะทำได้ล่ะ
That's okay.
ไม่เป็นไรอ่ะ
You should be able to find lots of ingredients when exploring the wilderness.
ตอนที่สำรวจป่าก็ได้วัตถุดิบมาทำอาหารมาเยอะ
Don't forget to look carefully.
โอเค อย่าลืมที่เช็คให้ ดีนะ
There's also a restaurant in Monstadt known as Good Hunter that sells
Good Hunter มี เครื่องโอเค
Okay, thank you for the info. <gasps> Hey, leave some chicken mushroom skewers for Paimon!
ไหนลินไม่ถือด้วยซ้ำ อ๋อโอเคส่ง quest หลักเอ้ย quest หลักที่ไหน quest รอง
Go, go, Baron Bunny!
เออกด ผิด ขอโทษ เฮ้ยได้จริงเหรอ เฮ้ยได้จริงเหรอโอ้โหมาเลยเนื้อไก่ เด็กคนนี้ อ๋อ sorry จากใจเลยเมื่อกี้ ฉันไม่ได้แค่ทำ ไม่ได้แค่เดินผ่านด้วยนะยิงไปเลยหนึ่งนัดแต่ได้น้องไก่ด้วยกินแม่ ฉัน โหเราเจอกันนี่ตัดบท แล้วเจอกันนะ ขอโทษจ้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะแค่อยากลองว่ามันทำได้ไหมแค่นั้นเอง โอเคผู้ชาย
Monstadt welcomes you.
Monstadt welcome you ใคร welcome ผมอ่ะเข้าแค่ซีน
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการ เมืองแห่งกวีและสายลม ทุ่งดอกแดนริออน เมืองหลวงแห่งอิสรภาพ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
เหล่านัก เดินทางภายใต้การควบคุมของ กองอัศวิน
welcome to Mondstadt.
ฟาวเรเนส ใช่เหรอ เฟวอนเนส เหรอ ไม่ได้ฟังเมื่อกี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มอนสตรัส
Finally, no more having to camp outdoors.
ในที่สุดก็ไม่ต้องเข้าป่าแล้ว แม่
But
แต่ว่า
the city folk don't look too cheery.
คนแบบที่เมืองนี้ทำไมดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยล่ะ ดูอย่างพี่ชายข้างหลังสิ
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently.
อ๋อกลัว Storm Terror
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
แต่ถ้ามีจีนนะ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน
Jean?
จีน กางเกงยีน
Acting Grand Master of the Knights of Favonius,
อ๋อหัวหน้ารักษาการ
Jean, Defender of Mondstadt.
Defender of Mondstadt โอ้ชื่อโคตรเท่เลย
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
อ๋อ โอ้คงจะเป็นคนใหญ่คนโตแต่ว่า จุดประสงค์หลักคือเทพแห่งสายลม
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, Traveler.
มีของขวัญจะให้
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
เป็นของรางวัลที่ช่วยฉันน่ะ ฮะ
Hey, why doesn't Paimon get a reward?
แล้วของฉันน่ะ เพราะว่าไพมอนน้อยไม่น่าจะใช้สิ่งนี้ได้นะมั้ง
Because this reward is useless to you, Paimon.
ไพมอนตัวมันก็ไม่ได้เล็กนะตัวแค่ส่วนสูงแค่ครึ่งเดียวตรงเอวของเราแค่นั้นเอง
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy,
แต่ว่าเย็นนี้เดี๋ยว ไปชวนกิน อาหาร
sticky honey roast.
Sticky Honey Roast ของที่ชื่อมอนจัส
Sticky honey roast!
เอ้ยนกอบแครอทราดซอสน้ำผึ้ง โหดูหน้าสิ
Come with me. We'll head to the city's,
มากับฉันนะกัน เราจะไปที
high ground.
่ ส่วนสูงของเมือง High Ground กด J เมนู quest กด J เมนู quest กด J เมนู quest แล้วก็ค้าง ไม่ค้างว่ะ อ๋อ โอเค left alternate แล้วก็กดได้ ไม่อ่ะ อ๋อ เอเบอร์ชี้แนะงั้น นี่ไงพี่ที่เดินผ่านเมื่อกี้ เจอเรื่องยากอะไรงั้นน่ะ โอ้โห แอคท่าด้วย คุณมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เขาเป็นกองรักษาการอ่ะ เรา คงถามเขาไม่ได้ นี่ไงร้านช่างตีเหล็ก โอ้เราคงมายืนตรงนี้ได้ไหม เขาจะไม่ไล่เรา เรายืนดีๆ เฮ้อ มีอะไร นี่ขายอะไรอย่างนั้นอ่ะ ไม่ต้องห่วง ผมมันไม่รู้อ่ะ ขอถามหน่อย ไปเลือกทางนั้นเถอะ ผลงานของวอร์เนอร์ แวกเนอร์ มันไม่มีตำหนิหรอก โอ้ 26,000 บาท ช่างตีเหล็กฝึกหัด สวัสดี ไม่อ่ะ คุยอ่ะ เป็นเด็กฝึกงานอ่ะ เฮ้ย ว้าว จริงหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีความผิดพลาดเลยอ่ะ นาย ไหนผลงานขอดูผลงานหน่อย ฉันผลงานเป็นแค่ครึ่งหนึ่งก็อาจจะถูกอาจารย์ไปขัดเกลา อ๋อ จริงๆเหรอ เฮ้ย อาจารย์คนนี้ดีเยี่ยมเลยยกนิ้วให้ แต่มันจะไม่ดีถ้าสมมติเป็นเรื่องการเรียนนะ มีอยู่เล่มหนึ่งไม่เลวเลย แต่อาจารย์ไม่วางขายเพราะกลัวจะทำเสียชื่อ <laughs> ร้านเขาน่ะ จริงดิ เล่มไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> quest ลองสินะ เด็กกลุ่มหนึ่งสวัสดีเด็กน้อยทั้งหลาย ฉันมาทวงดาบคืนอ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่เด็ก โรสมารี่กับพาเล่ พลัส พลัสเล่ พาเล่ <laughs> พาเล่ที่อะไร พาสลีย์ ผักชีฝรั่ง อันนี้น่าจะเป็นเด็กเศษ สวัสดี สวัสดี คุณเคยได้ยิน Dandelion Sea ไหม ไม่เคยได้ยินเลย Dandelion Sea อ่ะ ฉันเห็นหนังสือเขียนว่า ในที่แห่งหนึ่งของ Monstadt มี Dandelion Sea ที่กว้างใหญ่ ด้านในยังมีจิ้งจอกน้อยที่พูดได้ด้วยนะ หมายถึงฮิโกะคุมารุอ่ะ จิ้งจอกน้อยที่พูดได้อ่ะ ใช่ ผมอยากรู้จังว่าการที่ได้คุยกับพูดคุยกับพูดต่างกันยังไง ได้พูดคุยกับพวกสัตว์ตัวน้อยน่ะ จะรู้สึกยังไง ผมเห็นพี่ชายใส่เสื้อสีเขียว ถุงเท้าสีขาวคุยกับสัตว์โดยบังเอิญน่ะ ผมเล่าให้แม่ฟังว่าพี่ชายคนนั้นสุดยอดไปเลย แต่พี่ชายอ่ะ บอกว่าผมหูฝาด ไม่จริงหรอก ไอเด็กคนคือที่คุยกับมังกรไม่เอ้ยเห็ด โรสแมรี่กับพาเล่ Dandelion Sea ไม่มีทางหาเจอใช่ไหม มันเป็นแค่นิยายมันเรื่องที่จินตนาการขึ้นมา ฉันเคยบอกเขาไหม แต่ถึงแม้จะอย่างนั้น คนเราก็แยกจินตนาการไม่ได้นี่นา มีจินตนาการถึงมีความหวัง และมีความหวังที่นำมาซึ่งโอกาสอะไรของฉันเนี่ย โอ้โห นี่ผู้ปกครองของทั้งคู่ใช่ไหมเอ้ยทั้งคู่เป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้ใช่ไหมเนี่ย ยังจีบกันอยู่เลยนี่ เจ้าของ ร้าน
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
โอ้ นี่มันยังอยู่ใน quest หลักด้วย นะ
Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
Haven't you heard? There's a strange wanderer near Wolvendom.
อย่าพูดแทรกกันสิ ไหนไหนร้านเหล้าตรงไหน หมายถึงร้านเหล้าไหน
It's been getting quite busy.
ร้านเหล้าตรงนั้นนี่คือตรงไหนวะ <laughs> ตรงไหนอะเราเกี่ยวไหม เราไป high ground ดีกว่า พนักงานเสิร์ฟไม่เอา ไป high ground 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 โอ้ย ขอโทษจ้ะ
And a radish veggie soup.
จะทำอาหารเหรอ โอเค จะทำสามีฉันก็คงจะเบื่อกูดีจังเลยอ่ะ อ๋อ อยากไปเที่ยวสักครั้งจังเลย
Want to add to Anthony's troubles.
อ๋อ ถึงพูดเรื่องอาหารนี่เอง โอ้ เขาไม่เบื่อแล้ว มันไม่มีทางเดินดีๆอ่ะ เอเบอร์ เธอพาฉันอย่างนี้อ่ะ โอ้โห สวนพังหมด ได้ อ๋อ นี่ทางนี้ ทำไมฉันถึงเข้าที่ นี่มันที่ของอัศวินไม่ใช่ทำไมฉันถึงมาได้เนี่ย ตามหลักปกตินักเดินทางไม่น่าเข้าได้นะ ถึง ไฮกราวคือตรงไหนเนี่ย ข้างบนนี้เหรอ ได้ เฮ้ย เฮ้ยน่าจะมีภารกิจ stealth นะน่าจะเนียนอยู่ ชิป เปลี่ยนทางหน่อย ขอเปลี่ยนหน่อย ชิป stamina หมด เฮ้ยไม่เสียเลือดอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไต่มันไม่เสีย stamina งั้นก็ ไต่ธรรมดา ใกล้ถึงแล้วค่อยกด โอ้แย่ละจะหมดละ เนี่ยประมาณนี้กดได้มั้ง ชึบ นี่งาเฮ้ยใครวิ่งอยู่
So, the present I want to give you is
ของขวัญนั่นก็คือ
a wind glider.
เครื่องร่อนเวหา Wind Glider โอ้ โหแปล
Outriders use them to ride the wind, and the people of Monstadt love using them too.
สวยมาก อ๋อเหรอ
I brought you here to give it to you so you can experience it right away.
เจ๋ง
Whoa, you're really excited about these wind gliders, huh?
ว้าวตื่นเต้น นะเนี่ย ไม่เจ๊ทำไมไพมอนไม่ดูไม่ตื่นเต้นเลย
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
เพราะว่าลมคือจิตวิญญาณของมอนตราสยังไงล่ะ
Alrighty then, enough talk.
มาลองเครื่องร่อน เวหานี่สิ
Let's give it a whirl. It's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions.
แม้ว่ามันจะ ใช้ง่ายแต่เธอต้องฟังคำแนะนำจากฉันนะ แสดงว่าไม่ง่ายเลย มันให้กด G อ่ะแต่โอ้กรุณาใช้งานอย่างระมัดระวังขอกด เฮ้ย เดี๋ยวนะฉันกดตัว S ไม่ได้กด W กดตัว S โอ้โหบังคับนี่หว่า ต้องไปก็ไป กด Space Bar โอ้ โคตรหล่อเท่เลยแต่ quest เราคือชึบ โอ้ยร่อนแล้วเงียบจังเลย ชึบ โอ้โหเพิ่งร่อนลงมาก็มีเรื่องเลยนะ
The sky.
ทำไมท้องฟ้า เอออ่ะ ทำไมมันถึงพูดถึงประตูแห่งการคืนชีพเลยเนี่ย ดูเหมือนฉันกำลังจะตายฮะ
Huh?
อ๋อ
How are you staying afloat like this with just a wind glider?
โอ้ไม่น่าใช่อ่ะไพมอน
I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds. Now, concentrate. See yourself grasping the wind.
อ๋อ
Harness its energy.
Who said that?
เสียงใครอ่ะ แน่นอนเป็นคำถามเดียวกันเลยใช่ไง เฮ้ย เอาจริงดิเรา ยิง Stormterror โอ้โอ้โอ้โหยิงโดนแน่นอนอะไรเงี้ย นี่นะ นี่นะกระสุนไม่มีจำกัดกระสุนไม่มีจำกัด พลังแห่งลมพลังแห่งลมมาแล้วพลังแห่งลมมาแล้วพลังแห่งลมมาแล้ว Stormterror มาเลย อ๋อนี่คือต้นกำเนิดพายุเหรอ โอ้ กระสุนมันดูกระจอกมากเลย แต่ เอาจริงดิ Stormterror จะร่วงเพราะกระสุนแค่นี้นะ โอ้ ชึบ
Are you hurt?
You've actually got the power to go up against the dragon. Are you a new ally? Or a new storm?
ฉันเป็นใครอย่างนั้น ไม่ต้องคิดเลย ฉันคือผู้ควบคุมสายลม อยู่
Storm Terror is attacking Mondstadt itself!
Storm Terror มาโจมตี Mondstadt ถึงนี่เลยอ่ะ
Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
ไทร ยาไลเทเลียส
We must...
พวกเธอมาพอดีเลยเราต้องรีบแล้ว
Hold on, Amber.
ใจเย็นก่อนแอมเบอร์
Are you perhaps forgetting to introduce us?
ตรงนี้ยังมีคนไม่ได้แนะนำตัวเลยใช่ไหม
Oh, right. This is Kaeya, our cavalry captain.
ใช่ คาย่าเป็นหัวหน้าทหารม้าของเรา
These two are travelers from afar.
สองท่านนี้ คือ นักเดินทางผู้มาจากแดนไกลไลเทเลียสและไพมอน
From afar. Is that all we know of them?
รู้แค่ ว่ามาจากแดนไกล
Long story short.
เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเล่าเหรอ
I see.
อ๋อแท้ๆเป็นอย่างนี้นี่เอง
Welcome to Mondstadt. Though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มอนสตรัส แต่น่าเสียดายดันมาเจอกันในเวลาแบบนี้
I understand the anguish of being separated from family.
ฉันเข้า ใจความเจ็บปวดของการ ถูกพรากคนในครอบครัวไปดีคุณนักเดินทาง
I'm not really sure why you're looking for the Anemo God.
นอกจากนั้น ถึงจะไม่รู้ว่านายจะหาเทพแห่งลมไปทำไมก็เถอะ
Oh, but everyone has their secrets, right?
แต่ทุกคนก็มีความลับกันทั้งนั้น ใช่ไหม
<laughs> Relax.
<laughs> ฉันไม่เซ้าซี้หรอก
I won't press you for more.
นะ Relax relax แปลว่าผ่อนคลายไม่ใช่แต่มันไม่แปล
First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius,
ยังไงก็ตาม
I would like to extend our thanks to you for your help just now.
ฉันก็ขอ ขอบคุณพวก นายในชื่อของอัศวินด้วยนะ โอ้ร่างนี้ดูเห็นแก่ตัวมากเลยฉัน
Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small number of citizens.
เมื่อ ไหนนาย สู้กับเจ้าอสูรมังกรนั่น เราผู้คนที่ถูกปกป้องล้วนเห็นด้วยตาของตัวเองแล้ว
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you
ตัวของรักษา การผู้บัญชาเอง ผู้บัญชาอะไรผู้
and formally invites you both to our headquarters.
บัญชาการเองก็สนใจใน ตัวเธอ ทั้งสองคน และหวังว่าจะมาอยู่ที่ศูนย์บัญชาการอัศวินด้วยกัน ไม่เอาอ่ะ ฉันเป็นนักเดินเฮ้ยแต่งกายตัวละคร โอ้หรือนี่จะเป็นพายุลูกใหม่เปิดหน้าตัวละครแล้วแต่งกายก่อน ไหนอะยังไงอะนี่เหรอ นี่ไงเราได้ปีกนี้มา เฮ้ยปีกเหมือนไพมอนเลยอะได้เลยใส่เอาเปลี่ยนให้เอเบอร์ได้ไหมนี่ไงเอเบอร์เปลี่ยนได้เหมือนกันใส่โอเคตอนนี้ทั้งสองคนก็มีปีกเหมือนกันละแต่ผมว่านะสารพัดนี้คงต้องจบไว้แค่นี้ละมันน่าจะยาวเกินไปละตีมังกรด้วยนะน่าจะนานอ่ะไปเลย
Hey! Go, go, Baron Bunny!
นี่ปิดท้ายด้วยเจ้านี่ที่ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงเนี่ยดูดิ ไม่เห็นอะไรได้เลย ไม่เห็นเข้าใจเลยต้องไม่สระ แต่ cutscene เหมือนจะยังไม่จบฮะเหมือน Stormterror จะไม่ไป เพราะฉะนั้นเรามาติดตามกันดูดีกว่าว่าใน part หน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ไว้ผมได้ปลดล็อกเวลอะไรเท่าไหร่ค่อยจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็เนื้อเรื่องไปก่อน เนื้อเรื่องมันยังยาวอยู่ยาวอยู่อะไรมันเพิ่งเริ่มต้นต่างหากล่ะ เนื้อเรื่องมันเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ได้เข้าเมือง Monstadt เข้ามาเป็นเมืองแห่งของเทพแห่งลมที่บูชาเทพแห่งลมไม่ใช่ของ แต่เป็นว่าขอบคุณที่ดูมาจนจบจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับขอบคุณครับ